สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมนตการพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็จะมีตัวเลขแนวทางจากคุณยายยาใจคนจนเนาะค่ะไทยบ้านก็ให้สายาคุณยายแบบนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณยายเพิ่นกะเข่าเจ็ดหนึ่งตรงๆนะคะสำหรับงวด วันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี่เนาะค่ะ คุณยายเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้ก็มาไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะค่ะ
ฝันเนาะข่อยก็ว่าได้กูก็ถือเด็กข่อยว่าเมื่อข่อยซื้อเด็กสิบเจ็ดเมื่อนั้นข่อยถือสิบเจ็ดเนาะใจก็ถือเด็กข่อยว่า
งวดใด โอ้
พ่อถือติดต่อกันมาสองงวดแล้วเนาะ
โอ้
แม่ถึงสองงวดแล้วบ่
ข่อย โอ้
สองงวดติดเลย
กะสิบเจ็ดข่อยก็ถือชุดเจ็ดข่อยก็ถือเนาะ
ค่ะ
ข่อยเลยว่าผู้ขาคอคู่
ฝันไปได้เลยก็คนเต็ม
ข่อยฝันว่ามันบางเลขออกแล้วล่ะล่ะออกก็ดีถือเลขก็ออกอีหลีว่ะ
ครับ
อ
ถืออีหลี
ื
แม่
ม
สอง
เด้อผู้ขาขอเพิ่งภาพบารมีและมีผู้แก้วตาทิพย์
สองตัว มาตัวบอกเขาว่า
ลูกหลานขอถูกขอลาภ
อืม
พอละฟันว่าไปเฮ็ดวัดทำให้
ค่ะ
มามามาตัว
เจ้าเขาเจ้าเฮ็ดวัด
ครับ
เจ้ามาแน่นอนตัว
สร้างวัดแบบ
อืมครับ
บักใหญ่หนึ่งคนหลายเลยเขากำลังให้เขาไป
อืม
แสดงว่านางพญาเพิ่นให้โชคอยู่นี่
ไอ้โชคอยู่ไหม
ครับ
ให้โชคแม่เน่าเพิ่นแสดงว่าถือกับแม่เน่าอันเพิ่นถือกับเจ้าตัวแม่
ขอไว้ถือเลขก็คือ
อืมก็ยังถือท้องหวดเนาะขอยจูได้ถ้าเห็นศูนย์เจ็ดมั่งกลางดู
ครับ
หกศูนย์เจ็ดตัวบักใหญ่หนึ่ง
อัน
ครับโอ้เด็กเขา
เนาะ
มันก็ได้ออกศูนย์เจ็ดอีหลีเด็
แต่ว่าเบิ่งในองค์นางพญาก็เห็นแต่บางเทื่อเบิ่งในองค์เพิ่นนำ
ครับ
นะ
เด้อ
ขอยว่าไอ้ตั้งตังมันคือศูนย์เจ็ดถ้าอยู่หลังเพิ่นขอยว่าเขาจะเว่าตัวไม่ไป
ว่ากินนมกันชนไง
ครับ
นะอยู่สันหลังเดี๋ยวไปเรียมยำยากขึ้นเนาะศูนย์
เดี๋ยวเลขออกกินแบนนะพ่อเนาะ
อย่างศูนย์เจ็ดเนาะนะเจ็ดอยู่สันหลังตัวบักไงหนึ่ง
ครับ อยู่ในองค์พระอันบ่ครับ
เฮ้ยข่อยบายขึ้นมามือหดนังตังเอาให้ข่อย
แมน
ครับ
แมนพ่อแม่
อยู่ช่วงอยู่จังสี่อยู่ช่วงไปเลขศูนย์มันก็เลขหาเลขเก้าข่อยว่าแท้ๆถึงเบิดทุกตัว
แมนอยู่ แมนอยู่แล้วเว้าถือเบิดอยู่พี่น้องนะคะ
ครับ
อืม
ยอมรับอยู่ว่าเพิ่น
จังไหนจังเลขเจ็ดจังว่าตัวบักไงหนึ่งเราอยู่สันหลังมั่งกลางอยู่
เพิ่นมีพิษเพิ่นมีเส้นอันนี้
อืมครับครับ
อืม
เพิ่นจะให้โชคอยู่
นะคะ
จังคนที่ซื้อศูนย์เจ็ดบอกซื้อตัว
ถูกเลย
ถืออี
แน่นอนอีหลีพี่น้องแม่ก็เมื่อได้แม่สิจุดเมื่อใดจะฝ้าวทาลูกนี่เด้อ
เย้ถือเลย เออจังจุดมันยังเงินมันสิจุดอยู่
เดี๋ยวอัน
โบราณขมาสิไปถึงเมื่อย
คอยถือขอเพิ่งภาพปานมีเพิ่น
มามามือหนาให้อีพ่ออีแม่
เออ
ขอเอาคันหาขอเอาเนาะเนาะทำเนาะ
ว่าเออนัดซะก่อน
ว่า
ครับครับ
ขอ
ไอ้
แต่งงานหา
โชคขอ
คน
ขอโชค
ละผู้หัวแก้วตาทิพย์บา
มาเมื่อไรจุดอ่ะ
เออ
ครับ
เออ
มาเมื่อใดสะดวกพร้อมกันจังจุดเนาะ
ยินบ่ ได้ยินบ่
เออเนี่ย
เมื่อใดเมื่อยก็จะฝ้าวเมื่อใดอารมณ์ดีๆ
ยินบ่
แต่ว่า
หู
จังจุด
มาพอ
แก้วตาทิพย์มบอยู่ตัว
จะ
ค่ะ
หน้าเขาก็ได้
ครับ
โอ้มาขอโอ
อืมของพี่เนอกครั้บเนาะ
คนจังบ่เห็นคนจังบ่เห็น
มาพี่ก็ได้
ว้าย
แม่นอยู่
ขอน้ำผู้หัวแก้วตาทิพย์แล้วเพิ่งภาพปานนี้
บ้านนี้อยู่ตรงบ้านบ้าน
แล้วแต่แม่สะดวก
ลูกหลาน ไหวก็สิขอน้ำเพิ่น
แล้วแต่มาเจอกันสะดวก
มันนี่ไว้ใส่มันนำบ่
เอ้ย
เอาไว้หิ้งพระบ่ครับ
โอ้ยบูชาที่ถุงเงินพอแล้ว ขายของก็ดีแท้
นั่นสาธุ
นะถือถือคนบ่ถือคนมันบ่บ่มีเพิ่นข่อยตะพาใจคนข่อยเจียนข่อยยี่ดีเด้
ครับ
ตะพาใจขายของข่อยจนเมียในแรกก็อีแม่พอได้มากก็ขนมจนบ่อยากก็ฟอกกาแฟกูเลยสิพ่นกาแฟตายยังบ่เจ้าบ่กินฮอดเขา
มัก ของฝากบ่ครับ
เออเอาอีแม่กาแฟแบบว่าเอาอีแม่ขนมเอาอีแม่ปั้นข้าวกี้แบบว่า
แม่ให้ถามแหน่ตะพัดอันอันเจตังเอา
โอ้
องค์พระนางพญาให้เป็นจังใดเนี่ยเพิ่นเคยฝันเธอหนึ่งแม่นบ่
ข่อยไป ข่อยฝันเห็นว่าข่อยเจ้าสร้างวัดข่อยกำลังสิไปสร้างวัดนำให้เจ้าข่อยเลยหูเมียก่อนนะ
บ่
ข่อยเลยหูเมียขึ้นก่อไว้มากลับว่าโอ้ยผู้ขายวันนี้คิวก็บ่ได้
โอ้ตรง
เก็บไว้ก่อนพ่อ
ข่อยว่า
จุดใดตรงกับควันใจคนจนนี่เฮ่ตึมหมดแล้ว
บอกข่อยสิจุดอยู่ได้เดี๋ยวข่อยก็เลยมาขอจุด
ค่ะ
เห็นศูนย์เจ็ดหกเห็นบอมันออก
ค่ะ
ครับ
มันก็ออกศูนย์เจ็ดนี่ชื่อศูนย์หกหกศูนย์หกศูนย์เจ็ดมันก็ถือกันเนาะเลขสามตัวหนึ่งเนาะทำข่อยก็ยังมันออกอีนายมาหาข่อยไม่ไงก็เห็นเรียกเจ้าตัวว่าสั่นศูนย์เจ็ดข่อยก็ถือสี่ที่บาทมันว่า
ครับ เอา
เห็นอยู่ใสเห็นอยู่ในอันคลิปบ่
เห็นอยู่ใจโอ้ยแกต่างคนทายอยู่เนาะข่อยเห็นอยู่ในไม่ไงเน่าข่อยว่า
โอ้เพิ่น
ครับ
ข่อยบ่จักใครเจ้าหรอกข่อยไปจอดรถอยืนปั่นน่ะมันไม่ไงเน่าบ่นั่นพะนั่นเนาะพอเฒ่าเนาะมือ
เห็นอยู่ในคลิป จ้ะ
โอ้ยพอได้กูมือเห็นตะกูเถอะนอน บาดเฒ่าอีนายหนึงมาไม่ไงเน่าบ่นี่เออข่อยว่าอยู่เฮ้ยไม่ไงบ่ชัด
ดาราดัง สองเจตัง
อยู่ตลาดเพื่อจะเห็นคนไม่ไงเน่าเออเด้ไม่ไงเน่าไม่ไงเน่าว่าจะเห็นเขาก็ได้
ครับ
ขนาดเลขอันบางเทื่อพวกเขาก็เจ้าก็ยังคิดหอดให้มา
งวดกัน
อืม
ทายมาเว้ามาเล่นน้ำเนี้ยว่าซั่น
ผู้เจ้ากันอีหลี
งวดมันออกศูนย์สองครับ
ค่ะมักไผมักมันนะคะท่านผู้ชม
เนาะเขาบ่ซื้อน้ำเหล้าแล้วเกลือดิ
แต่ว่าเลขตรงกันไม่ค่อยซื้อ
อ่า
สำหรับงวดนี้แม่เน่าเพิ่นก็มีเลขมากของเพิ่นแล้ว
เห็นบ่ ข่อยบ่ซื้อยี่สาธุพุ่นของเราอยู่หรอกข่อยบ่ได้ซื้อน้ำเหล้า
ครับ
แต่ว่ามันเลขตรงกันกับเราอยู่มันเก่าหนึ่งตัวเดียว
มันข่อยซื้อแล้วข่อยก็ให้แล้วเขาเจ้าคือบ่ซื้อศูนย์เจ็ด
อันนี้เนาะตัวมากที่สุด
อืม อ่ะ
อันนี้ อันนี้บ่อันนี้
อ่านี่แหละ
หนึ่งสองสามเนี่ยบ่
เขาคือว่าซื้อสวนเจ็ดใบสีแตกบ่ข่อยบ่ซื้อน้ำกูข่อยว่าจังซี่ก็ออกอีหลีซ้ำเขาจะซื้อแล้วบ่สิบเจ็ดมื้อนั้นบ่ข่อยซื้อสิบแปดแปดสิบเอ็ดเอ้าคือบ่ซื้อ
เลขสูตรเนาะ
เลขสี่มันใจสูตรเนาะมัน
สิบเจ็ดข่อยว่า
ค่ะ
เป่าออกกัน
ไก่เคียงกันเนาะ
น่ะแปลงว่า
ครับ
สี่สิบแปดแปดสิบเอ็ดเนาะ
เว้าคือเว้าคิวคักแต่คือป่านนั่งหนึงเพิ่นว่า
มันเป่าออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับ
น่ะแปลงว่าเว้าคิวโตอีลุงบ่ได้เว้า
เอาพี่น้องให้เบิ่งตัวเลขที่แม่เน่าเพิ่นมักที่สุดนะคะเก้าสองห้าแล้วก็สองห้าแล้วก็ห้าเจ็ดคือ
ได้ มันมากน้ำเด็กสูตรตัวนี้
หาเจ็ดเดียวนะ
ตัวเลขที่มัก แต่ว่าที่ว่าไอ้ตัวเลขหลายๆตัวนี่คืออยู่ในหนังสือขวัญใจคนจนเขียนให้พี่น้องเบิ่ง
มึงเอารวดให้เจ้าซื้อเอารวดดูมัน
อันมักไผมักมันนี่แม่ว่า มักตัวใดก็ซื้อเอาโลด <laughs> แม่เราพะเฮง
เออมาทำมันเสีย
มักไผมักมัน
เออข่อยจะเอามาขอน้ำอีเจ้าแม่พญาร่องมึง
แต่ว่าแม่เน่าถามแม่เน่าให้แน่ตัวใดมันสิออก ตอบแน่แม่
นี่ ไว้ก็มาหาเจ็ดเจ็ดหาคนเดียวหลายบ่เกินมักเลย
ห้าเจ็ดเจ็ดหานะคะ
มักอีหลี
แม่มักที่สุด
ล่อเรียกถูกนางพญาพร้อม
เพราะว่ามันออกวันเจ็ดก็ขอเสียออก
ครับ มันตัววันเจ็ดพอดีเนาะวันเสาร์
มันก็มันก็ขอที่ว่าหาเจ็ดมันที่ย่างหาซองอันหนึ่งอะมันชานเป็นหาคือชูเทียหาเจ็ด
อืม บัดนี้ก็คือล่อเลขถูกนางพญาเนาะแม่สิจุดอยู่แม่นบ่ค่ะ
บ่เคยมาเด้อช่วงเดือน ดำหน้านี่จำได้
ฮะ
แม่สิจุดอันนางพญาอยู่
หมูจังจุดเมื่อเจ้ามากกับจังคอยกับเจ้ามาเอาขันหาเจ้ขอน้ำเพิ่นตัวน้อยเอาทำ
อ้าว
แต่งขันหาเนาะครับเนาะ
อ๋อ
ขอเอาอยู่นะ
เดี๋ยวเมื่อใดจังหวะดีๆเฮาจังขอเพิ่นเนาะ
ขอเอาอยู่น้ำจังคนบ่เห็นเฮา
ครับ
สนุกเอาเนาะทำ
ครับแม่นอยู่
อย่าบอกนี่
มึงสี่ถือบ่ล่ะเว้ยมึงตายกูเด้มึงสี่บ่ถือหาซองอันนี้ทำ
คือ โอ้หาสองหกสอง ห้าสองหกสองเนี่ย
แต่ว่าหม่องนี้มันก็ก็นี่มันหิวอยู่เดะนี่ก็หกหกหกบ่หกหนึ่งมันเก้าหนึ่งมันออกบ่มาเป็นหกหนึ่งเห็นบ่เขาเฮ็ดให้เราเบิ่งเห็นบ่นี่นี่
ค่ะ ใช่แม่
นี่เด้นี่
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปดำคุณแม่นะคะ
นี่เก้าสองมันก็เป็นหกสองมันนี่มันเป็นหกหนึ่งนี่มันเอาตัวนี้มาออกไหม
โอ้
เห็นแต่สร้างคักบ่นี่เห็นแต่เห็นบ่แต่ว่าเขาหิวอยู่เด้นี่นี่
แม่แม่ ตัวนี้บ่
อืมอืม
ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ
บ้านนี้ก็ว่า มันเอามาเป็นจังซี่เด้นี่
อันนี้บ่
นี่เห็นบ่อืม
อันนี้คืองวดใหม่บ่แม่
งวดนี้ซื้อมาอันมันน่ะล่ะว่านนี่
ค่ะ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า
เออมันมาออกเห็นบ่
เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เอาเลขบ่แม่นมีคนมักอยู่เด้อเลขอันนี้
นี่จ้ะ
หนูว่า เนี่ย ตัวนี้มันอยากดัง ๆ อยู่เด้อนี่เก้าหนึ่งนี่แม่
เก้าหนึ่งห่วย
เนาะ
ข้อยก็มักเก้าหนึ่ง
แม่นบ่
มันออกหกหนึ่งมันหามาเป็นเก้าเห็นบ่นี่หกหนึ่งนี่ทั้งไตก็เฮ็ดเก้าหนึ่งมาให้เฮามึง
งวดที่แล้ว มันต้องหัน
อ่านี่นี่ข่อยยังหวานหันหัวขึ้น
โอ
แม่นค้วามข่อยอีดีนี่เห็นบ่
ค่ะ แม่นอยู่ อันนี้หกหนึ่งมาเป็นเก้าหนึ่ง หกสองมาเป็นเก้าสอง หกห้าคือเป็นเก้าเก้าบัดนี้
มันก็เป็นเก้าแล้ว
เอาคือว่าซั่น
อ้วยหัวขึ้นอันมันก็เป็นเก้าเก้าตัวเลขห้าก็เป็นเก้าได้
อื
เลขหกมันก็เป็นเลขเก้านี่
ม
เขาเฮ็ดถูกเถอะ
ซั่นบ่
โอ้ยแม่นความบางน้อยๆก็สี่เก้าหนึ่ง
ฮะ ได้ล่ะนี่ใส่ล่ะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อุ้ยล่ะอันนี้มันสี่ใส่เทิง
บักอันนี้บ่
ว่านั่นดิ
โอ้นี่ติ
อ้ามันสี่เลย
โอ้พี่น้องเอาเบิ่งบักนี่หน่อย อันนี้ขวัญใจคนจนมันสี่ตัวใดเบิ่งเอา
มันสี่จ้ะ
สี่เก้ากับหนึ่ง้
โอ อันนี้บ่แม่
อืมมันสี่เห็นไหม
อืม แสดงว่าเลขในหาตัวอันนี้ล่ะ
อืม
เขาอาจจะจับคู่คือเก้าหนึ่ง
นี่เนี่ยเขามาจับ
เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก
หกหนึ่งก็ได้นี่สิบหก
เขาก็เปลี่ยนเป็นหกหนึ่ง
สิบหกก็ได้ตัว
เอ้า มันหมุนมา มันเป็นจังสี่พอดีตัวนี้
เออเขาก็หักลงมา
อันนั้นเพิ่นก็จับคู่ให้นะ
อืม
นี่เด็นี่เด็เก้าหนึ่งนี่หนึ่งเห็นลงมา
แมนแมนแมนเอาเขาเฮ็ดดีตัวนั้นเนาะ
สังเกตเฮ็ดให้เฮาเบิ่งเด้
เขาเฮ็ดดีได้ท่านผู้ชมค่ะ
เฮ็ดให้เฮาเบิ่งเด้
นะคะ แต่ว่าส่วนมากเลขมันสิออกของหมอน้อยๆนี่บ่แม่
อืมนี่มันอันนี้กับอันนี้ นี่อันนี้คิวเด้ได้ละอันอันอันมันอยากคิวมันบ่มันหันเลขสามตัวก็ยังถือ
โอ้อันสิงโตดีบ่
สิงโตอืมนี่เห็นบ่
อ๋อสิงโตเพิ่นให้หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์โอ้เน้นศูนย์ตัวเนี่ย
อืมมันมีสองคน เลขสามตัวก็ซื้อห้าก้อนพิษตัวเดียวว่ะ
ครับ
บ่
มันก็สิเกิดมามันมันมีสองอันเลขสิงโตสิงโตมีสองอย่างเลยสิงโตก็มีสองอย่างเลยข่อยมึงว่าข่อยมาสังเกตมันไม่อยากถึกตัวนี้ว่า นี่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 นะที่เด็กเห็นบ่
อ๋อ นี่บ่ครับ
นี่สามตัวมัน นี่หกห้า
หกห้าเจ็ด
หกหกห้าเจ็ดอันนี้ก็เห็นบอล
หกห้าเจ็ด
สองแปดหนึ่งเห็นบอลเห็น
สองแปดหนึ่ง
อันนี้ห้าถุงก็มีห้าสองศูนย์นี่กัน
ห้าสองศูนย์
เก้าสองหายถ้าเห็นบอล
ครับ
เก้าสองห้า
นี่นี่
แม่มักตัวใดบัดนี้
อ้าวต้องให้หลายสำนักอยู่เก่าซองหาเนาะ
อืมนี่
ให้หลายอาจารย์อยู่
ก็มีสมึงมาที่นี่
เพิ่นให้สองอาจารย์นี่เก่าสองห้า
อืมต้องเอาใจนี่บาทนี้ในถ้ำมันนี่มาที่นี่อีกทีอันเดียวกันละ
ครับ โอ
เห็นบ่มั้นกับกันศูนย์
ครับ
เด็กเด่น
อืมนี่เขาเห็นบ่นี่
อันนี้ติดศูนย์เนาะครับเนาะ
อันนี้บ่มา
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์
นี่เจ็ดหนึ่งก็จะไหนนี่นี่นี่เจ็ดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหนึ่ง
อืม
เจ็ดสาม เจ็ดสี่
อืม
เจ็ดแปด
นี่มันดังเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง
อันอาจารย์อันนี้ออกบอกงวดที่แล้วแม่
เออ อันนั้นกันนี่ อันเดียวกันบ่
อาจารย์สิงโต
ค่ะ
คือกันบ่ไอ้ทำนี่นี่ก็ทิ้งตัวคือกัน
แมน สิงโตคือกัน ตัวนี้มันเลขบนหรือเลขล่างนี่
บาทที่นี่ เขาก็ซื้อบนรางใช่บ่
รางวัลอีหยังนี่ค่ะ
สิงตัวอันเก่านั่นน่ะกันอันกัน
อ๋อเลขท้ายสองตัว
อืมนี่เรื่องบาทที่ก็เดียวอีกบาทหนึงมันเข้ากันกับเลขอันสี่อยู่เด้นี่ นี่เห็นบ่
อ๋อ ตัวนี้แล้วเนาะ
เห็นบ่หาก้อนให้
เก้า
ครับ
สี่ศูนย์เจ็ด
ครับ
ว้ายว่ากันเลยพี่น้อง
เฮายังเมืองอยู่เฮาบ่ซื้อช่วยอีก
เก้า เก้าสองห้า
เจ้ายังให้เขาเจ้าเมืองสี่ศูนย์เจ็ดนี่ตัวนี้
น้องแม่เนาะจำได้บ่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดิบาทมันเด้
เดี๋ยว
พี่น้องบ่แม่นธรรมดาได้ชัดเขาได้นี่
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งพอ
นี่เด้เขาเฮ็ดให้เมืองเห็นบ่
อ่าจดไว้สักกันเฮา
เก้ากับห้า
นี่เด้
ตัวนี้คือเลขเด่นมัน
นี่แต่ว่าหาเจ็ดก็มีคือเก่าเด่น
โอ้สะโอ้พี่น้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นคืออันเฮาเน้นหนานี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออนี่นานี่ตัวเห็นบ่นี่
คือว่าตัวเลขของอัน อันอย่างอาจารย์สอนล่ามบ่สอนเทพบ่
อืม อืมเห็นบ่นี่หาก่อนให้มันเฮ็ดที่ศูนย์เจ็ด
นะคะ แสดงว่างวดนี้นี่สิมีเก้ากับหานะคะ
ครับ
ตัวเลขนะคะสิมีเก้าสาม
ศูนย์เจ็ดเขาทำเนาะหาก่อนเนาะ
แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่
เก้าหกเก้าเจ็ด
เพิ่นเฮ็ดตัวใหญ่ดีเนาะ
ห้าสามห้าหกห้าเจ็ด
หาก่อนดอกสี่ศูนย์เจ็ดเขาเฮ็ดไว้เห็นบ่
สามตัวตรงเก้าสองห้า
ครับ
นี่เขาเฮ็ดไว้
นะคะ อืมคักอยู่คักอยู่
อืมนี่เราก็มาเจ้า
เอาตัวนี้เนาะ
ทางนี้ก็คืออยู่ได้นี่
ก็มา
ชุดอะไรนี่
เก่งจริง
ไม่ชุดอันนี้เขาเขียนว่าอะไรนะชุดเดียวสามเจ็ดเก้านี่ก็งามเด้อนี่
อืมนี่งามอยู่
อืมสามเจ็ดเก้านี่
นี่ละนี่ละงามอยู่
อันนี้ก็เก้าสองห้า
ชุด เดียวรวยบ่สามเจ็ดเก้า
ค่ะ
นี่คนมากอันนี้เพราะว่า มันไก่ห้าก้อนนี่
อันนี้มันออกดุมันว่าแม่นานี่นานี่
เออห้าก้อนนี่ว่ามันเขียนไว้สี่ศูนย์เจ็ดถึงตอกศูนย์เจ็ดอันนี้
ครับ
แคปหน้าจอเอาเด้อผู้ใดบ่จือ
ก็เลขมากพร้อมนี่แหละก็เลยจำได้
ใครไม่จือก็แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะพี่น้องคะนะคะ
จือเลยยังไงคน
สำหรับตัวเลขของ
อย่าว่าอีนี่เลยทำ
ครับ
มันออกทางล่างตัวไหนเขาก่อนไม่ไงสองเก่าของข้างล่าง
แม่เน่า
อันออกเพราะ
ตัวปีกาย
เออมันออกอันนี้ห้องเก่า
น่าจะเป็นสองเก่านี่ล่ะ
นั่น
ครับ
ฮะนั่นแล้ว
นั่น
โอ้
เท่า
เห็นบ่
ยจำขามปีแต่
โอ้คนสิซื้ออยู่เท่า
สถิติเนาะพ่อเนาะ
โอ้
หาหนึ่งสิบห้าบ่เฮ้ย
เอาหนึ่งหาเอาบ่เนี่ย
นาดกกานี่แม่นบ่
เอาเอาหนึ่งหานำบ่
เออมันมันออกขวบ
พี่แม่ว่าจะเอาหนึ่งหาเอาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหาพร้อมมาสั่นนะคะ
ขวบเก่ามันไหมขวบเก่ามันเนี่ยมันออก
แต่ว่าครับ
ค่ะ
มันหนึ่งเจ็ดกับสองเก้า
ครับแม่ในบอกชุดชุดตอนนั้นเป็นแบบนั้นเนาะหนึ่งเจ็ดมาออกเบิ่นสองเถื่อ
หัวเจ็ดก็ตอนฮะ
เห็นมาเห็นอยู่ต้นกล้วยเห็นไหม
เออต้นกล้วยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับ มันมาออกสามมันออกไปแล้วเขาก็ว่า มันออกไปแล้วก็เลยบ่ได้สนใจหนึ่งเจ็ดมันออกอีก
เขาเฮ็ดให้มึงเด้
เออแม่นมันออกหนึ่งเจ็ดกับสองเก้า
ครับหนึ่งเจ็ดมันออกสองเถื่อ
นี่ดิเขาเฮ็ดให้มึงดูนี่ดิหนึ่งเจ็ดก็ได้
ค่ะ
มันออกแล้วหนึ่งเจ็ดว่ากัน
เจ็ดหนึ่งนี่เขาเฮ็ดให้ให้เห็นบ่นี่นี่
ครับของอาจารย์เนี่ยเนี่ย
อันนี้ละบักเออของท่องของเก่านี่เห็นบ่เขาเฮ็ดให้เจ้า
อาจารย์หงทอง
ค่ะ
นี่เจ็ดศูนย์ก็ยังมีเห็นออกได้เก้าศูนย์มันก็มีคือืเก่ามันบ่นี่อันนี้เถาเฮงมันออกสิบเจ็ดเนาะ
อ ม เอาพี่น้องเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะคะ
ถ้าเป็นแบบ